ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมอบเงินทุนช่วยเหลือแก่แม่ผู้ยากไร้ของสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในพื้นที่อำเภอป่าโมกและอำเภอเมืองอ่างทองนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีมอบเงินทุนช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ของสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถที่พื้นที่อำเภอป่าโมกและอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบเงินทุนช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ของสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จำนวนสองทุนทุนละ ห้าพัน บาทและทุนจากชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอ่างทองหนึ่งทุนทุนละ ห้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ถูกทอดทิ้งหรือประสบปัญหาความทุกข์ยากโดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองดำเนินการพิจารณาคัดเลือกในเบื้องต้นพร้อมกันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองยังได้สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้แก่ผู้ได้รับทุนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตอีกด้วย